ทุกคน สวยไหมล่ะ หนึ่งศูนย์ห้า Hostel ดูสิข้างล่าง นี่ห้องนอน นี่สวยงามนะครับทุกคน น่าอยู่มากนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับ นี่ สวยมากครับทุกคน ทองหล่อ ห้าสิบห้า สุขุมวิท ซอย ห้าสิบห้า นะครับทุกคน เอามาฝากก่อนนอนครับ นี่ฮะ ทองหล่อสุขุมวิท ห้าสิบห้า นี่ฮะ ถนนเข้ามานิดเดียวเอง แล้วก็รถไฟฟ้าทุกคน รถไฟฟ้าตรงนี้เองทุกคน ทำเลทองมากๆเลยทุกคน นี่เรานอนตรงนี้สามารถไม่ต้องปิดม่านนะฮะ ได้เห็น ดีครับทุกคนนอนเห็นไหมครับ นอนมอง สวยมาก หนึ่งศูนย์ห้า Hostel at ทองหล่อครับ